สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเช่นเคยนะคะนะก็วันนี้ก็ยังอยู่กันที่เกมใหม่ของค่าย พี จี กันนะคะนะก็ Bakery Bonanza นะทุกคนนะมาวันนี้พกเครดิตกันเข้ามาที่ หนึ่งพัน บาทนะเพื่อนๆมาขออนุญาตปรับ bet เลยแล้วกันนะขอเล่นเป็นสักสามสิบบาทดีกว่าเนาะลองกดเองก่อนนะมาอุ้ยหัวใจเต็มหน้าเลยปึ๊บอุ้ย scatter สองตัวเอาละยังไงก่อนโอ้โหมาดีแค่รอบเดียวนะเมื่อกี้เนี่ยเออเปลี่ยนเป็นอะไรก่อนโอ้โหทุกคนแล้วมันก็ไม่ต่อนะอืมโอ้โหเฮ้ยอุ้ยสามตัวทุกคนยังไงก่อนเอออุ้ย scatter สองตัวอีกแล้วปึ๊บอุ้ยทุกคนมาแล้วสี่ตัวจนได้เห็นไหม bet สามสิบบาทอะเอาสิมาก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปวันต่อไปนะคะมายังไงเออเต็มหน้าไปเลยกว่าคูณเข้าไปเยอะๆอ้าวเออนั่นแหละอะไรร่วงโดนัทปะเออไม่ใช่โดนัทก็ไม่เป็นไรอ่ะสะสมตัวคูณไปยังไงเอออุ้ยทุกคนตัวคูณอยู่ที่เจ็ดสิบสองแล้วอะเฮ้ยมาอ้าวโอ้โหนึกว่าจะไม่โดนอะไรเลยเออนั่นแหละโอ้โหวายไม่มาแบบอื้อหือให้มันแบบเต็มหน้าไปเลยอะโหเหลือสามรอบเองอะอะไรเนี่ยคูณตั้งเยอะเฮ้ยทุกคนเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ต่อด้วยเออมันได้อย่างนี้มาสี่ร้อยเออเอาอีกขออีกโอ้โหเหลืออีกรอบนึงนะทุกคนนะโอเคอยู่แหละไม่น่าเกลียดหรอกเนาะไปรอบสุดท้ายยังไงโอ้โหรอบสุดท้ายก็ไม่มาพันสามมาก็ได้อยู่นะทุกคนนะเข้าทุนเข้าตัวยังไงอุ้ยหัวใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ ยังไงก่อน เออ นั่นแหละ วายขึ้น โอ้โห ทุกคน ไหลนอก นี่ มันต้องแบบนี้ เออ ยังไง นั่นแหละ โอ้โห ทุกคน โอเค สบายใจแล้วทุกคนนะ ไปค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ